นี่นี่นี่อยู่นี่ เรียบร้อย จัดให้นัดเดียว เรียบร้อย
Oh, watch out for that gun, boys.
<laughs> เรียบร้อย
Oh, that gun. Fuck that gun. Fuck that.
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆก็มาอยู่กันในโหมด DMZ กันอีกรอบนะครับสำหรับซีซั่นหกนี้เนาะก็คิดไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ DMZ นี่ไหมนะสำหรับ Modern Warfare สอง นะครับเพื่อนๆก็ถ้าคลิปถ้าไอช่วงอันนี้ก่อนดีกว่าช่วงซีซั่นหก Reload อะถ้าใน DMZ เนี่ยเขาไม่ได้แบบอัปเดตคอนเทนต์อะไรเข้ามาก็น่าจะไม่ได้ทำโหมด DMZ แล้วเนาะอันนี้คิดยังไม่ไม่มั่นใจนะครับผมก็แต่ว่าช่วงซีซั่นหกที่ผ่านมาเนี่ยต้นซีซั่นเนี่ยเขาอัปเดตมาว่าเดี๋ยวนี้ใน DMZ มันไม่มีทีมหกแล้วเนาะจะทีมแค่มากสุดสี่คนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคิดนะครับก็ส่วนส่วนมากคิดจะกดแบบหาทีมสุ่มไม่ก็เล่นโซโล่อะไรอย่างงี้เนาะก็รู้สึกว่าแบบน่าเล่นขึ้นนะครับถ้าไม่เจอทีมหกเนาะอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็สำหรับปืนที่คิดจะหยิบไปเล่นใน DMZ ในวันนี้เนี่ยก็ Lockwood สามร้อยนั่นเองเนาะลูกซองแฝดลูกซองคู่นั่นเองนะครับก็เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับตอนนี้เนาะมันมีของแต่งที่แบบว่ายิงแต่งยิงนัดเดียวล้มได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ ยิงฝรั่งทีฝรั่งร้องแบบ what อะไรกันอย่างนี้ทีเดียวเลยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงนะครับไป อยากเติม ซี พี ไปซื้อ bundle สวยๆทำยังไงดีแนะนำร้านนี้เลยครับเติม .in dot th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม .in dot th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม ซี พี นะครับและเลือกแพ็ค ซี พี ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับและกดซื้อทันทีพอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับสะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับและทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม .in dot th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกันครับคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้เนาะมาดูที่ชิ้นแรกกันเป็น muzzle นะครับคิดใส่เป็นเก็บเสียงตัวแรกตัวนี้เนาะ Sakin ดี บี หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าตัวแรกเนี่ยมันจะบวกอ่าเก็บเสียงใช่ไหมแล้วก็ bullet velocity นะครับแล้วก็ระยะ damage เนาะแล้วก็ให้ recoil smooth ด้วยนั่นเองเนาะจริงๆเนี่ยเก็บเสียงนะเขาจะใส่ ตัว สอง ตัวนี้นะเพื่อนๆก็เลือกลองเลือกดูนะครับส่วนตัวคิดใส่ตัวแรกเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยกิน Aim Down Sight Speed เยอะนั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะกิน Aim Down Sight Speed ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าข้อดีของตัวนี้เนี่ยมันก็ มันจะมีความแบบ accuracy มากกว่านั่นเองเนาะมันจะทำให้ตอนเล็งอะไรเงี้ยมันนิ่งกว่านั่นเองเนาะก็ลองดูนะเพื่อนๆชอบเก็บเสียงตัวไหนนะครับหลักหลักๆเนี่ยที่ใส่เก็บเสียงเนี่ยเพราะว่าอยากได้ระยะ damage นั่นเองเนาะ ส่วนที่ใครแบบไม่อยากไม่แบบไม่ชอบใส่เก็บเสียงอะไรเงี้ยคิดก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะมันไม่ค่อยหนักด้วยนะแล้วก็มันทำให้กระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่มันไม่จะมันจะไม่ได้ระยะ damage นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับชอบแบบไหนเนาะส่วนตัวคิดใส่เป็นตัวแรกตัวนี้เนาะ จูนไว้ประมาณนี้นะครับ ของแต่งชิ้นที่สองเปลี่ยนบาเรลครับคิดใส่เป็นตัวแรกตัวนี้เลยเนาะก็เหมือนเดิมครับอยากได้ระยะ damage นะเพื่อนๆหลักๆเนี่ยจะบวกระยะ damage นะครับ Bullet Velocity Recoil Control แล้วก็ทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองเนาะตัวแรกตัวนี้นะครับ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไปเป็นเลเซอร์นะครับใส่เป็นเลเซอร์ช่วย hip fire นั่นเองเนาะเลเซอร์เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ตัวเล็งเร็วหรือไม่ก็ช่วย hip fire ก็ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับส่วนคิดใส่ตัวช่วย hip fire ด้วยไว้เนี่ยเพราะว่าบางจังหวะคิดแบบกดเล็งยิงไม่ทันเนี่ยก็ต้องแบบยิงทันทีเลยเนาะก็เลยใช้ใช้เลเซอร์แบบช่วยเล็งไปนะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยจะบวก hip recoil control นะครับ hip fire accuracy แล้วก็ sprint to fire speed นะครับจริงๆ hip recoil control เนี่ยไม่ค่อยมีผลหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันยิงนัดเดียวอยู่แล้วไงที่อยากได้ก็คือ hip fire accuracy กับ sprint to fire speed เนาะหลักๆนะครับอันนี้เนาะก็ลองดูนะเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับชอบเล็งยิงเร็วๆหรือว่าแบบ hip fire ไปเลยเนาะลองดูนะครับ คิดจะจูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไป stock rate ครับเพื่อนๆก็ตัดท้ายออกไปเลยเนาะเปลี่ยนเป็นแบบ ไม่แบบ no stock เนาะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความคล่องตัวเยอะเลยนะครับ Aim down sight speed นะครับ Sprint to fire speed นะครับ Movement speed แล้วก็ Hip recoil control ด้วยนั่นเองเนาะตัวตัวตัวสุดท้ายตัวนี้เนาะ แล้วก็ของแต่งชิ้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ Trigger Action นั่นเองเนาะก็ปกติมันจะมีสองนัดใช่ไหมปืนเนี้ยมันต้องยิงทีละนัดเนาะแต่ถ้าเป็นแบบ trigger ตัวนี้เนี่ยมันจะกดคลิกทีเดียวมันจะยิงสองนัดออกไปเลยนะเพื่อนๆจะเป็น dual shot นะครับข้อดีของมันก็ damage จะแรงขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามันออกพร้อมกันไงสองนัดนะเพื่อนๆแล้วก็ข้อดีอย่างเนี่ยมันจะ reload ทีเดียวอ่ะใส่กระสุนสองนัดเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ยิงต่อเนื่องได้เลยเนาะก็ดีเหมือนกันนะ Quick Reload อันนี้นะครับผมขาดไม่ได้เนาะอันนี้นะครับทำให้แบบ one shot ล้มได้เลยนะอันนี้นะครับผมตัวนี้สำคัญสุดแล้วนะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ โอเคก็มาอยู่กันที่ข้อดีของเจ้าปืน Lockwood สามร้อยนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่รู้กันเนาะมัน one shot kill ได้เลยนะเพื่อนๆยิงนัดเดียวตายนัดเดียวล้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆข้อดีของมันเนาะมันยิงแรงนั่นเองเนาะแต่ว่าระยะยิงของมันเนี่ยก็ไม่เกินระยะใกล้นะเพื่อนๆถ้าแบบระยะกลางอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยิงนัดเดียวไม่ตายนะครับผมก็เน้นยิงระยะประชิดระยะใกล้แค่นี้นะครับผมถึงจะ one shot ได้เนาะแล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือกระสุนมันน้อยนั่นเองเนาะเวลาแบบยิง one shot ยิงไปทีนึงเนี่ยก็ต้อง reload แล้วเนาะแล้วก็ถึงจะยิงใหม่ได้นะครับผมถ้ายิงแล้วเนี่ยศัตรูไม่ตายเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนปืนอื่นเนาะสับปืนสับเป็น เอส เอ็ม จี ออกมาเนี่ยเพื่อไปยิงต่ออะไรอย่างงี้เนาะครับเพราะว่ากระสุนมันมีนัดเดียวเนาะยิงทีเดียวเนี่ยถ้าไม่ตายนี่แย่เลยนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับผมก็อาจจะทำให้เราตายได้นะถ้ายิงศัตรูไม่ตายนะครับก็ลองเล่นดูนะเพื่อนๆสนุกสนุกนะครับกระบอกนี้เนาะประมาณนี้เนาะก็ เดี๋ยว เกมที่จะไปเล่นเนี่ยจะเป็น DMZ ใน map อ่าอาชิกะไอแลนด์นะครับเพื่อนๆคิดกดสุ่มทีมไปเนาะแต่ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเกมเดียวยาวๆนะครับคิดเอาแบบหลายๆเกมมาแบบผสมผสมกันในคลิปเดียวเนาะก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Lockwood สามร้อยที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go
And watch for other operators in the A O.
โอเคมาอยู่ กันในเกมแล้วเพื่อนๆนี่เรามีบัตรตองโฮไปตองโฮกันไหมเพื่อน ไปไหนกัน มาด้วยกันหรือเปล่าสองคน อ๋อมันเอาเพื่อนเรามันเอากล้องสองคนมาเออว่ะลืม แสดงว่าเพื่อนเราแบบว่า
Ultra One,
รู้ จุดเกิดในแมปนี้นะเนี่ยว่าแบบศัตรูมีแบบเกิดใกล้ๆอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ส่วนคิดไม่รู้เลยนะครับอันนี้เนาะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มาวะ เดี๋ยวเราเอาลูกซอง Lockwood one shot ไปไปเยี่ยมมันหน่อยวะ <laughs> ไปเพื่อนๆ นี่นี่นี่ใช่ปะ อ่าใช่นะไหนแล้ววะ นี่ไหน
Ultra One, killing operators will put a
แตก ก่อสองเอามา <laughs> นัดเดียวอยู่รู้เรื่อง โอ้มี ยู เอ วี ด้วยสวย
Copy. U A V is on station.
เราขอปืนนายแล้วกันนะ เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะ สวยมีสองปืนแล้วเพื่อน เฮ้ย เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับใกล้ๆ shop เนาะใกล้ๆเรา
Stay alert.
โอเค
Exiting the A O. Located a weapons case in the area. Tracking map now. Be advised, a heavily armored target is guarding it. Expect contact.
นี่มันปืนดูดวิญญาณนี่หว่า <laughs> อย่างเท่ สวย ปืนดูดวิญญาณไง <laughs>
Ultra One, a squad mate is down.
อุ้ย มีคนมา
You are taking effective fire.
นี่นี่นี่อยู่นี่
Ultra One, a squad mate is down.
เรียบร้อ ย
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
จัดให้นัดเดียว มีอีกมีอีก เพื่อนๆข้างใน
Ultra One, activity increased in the area. Keep your...
เฮ้ยกระสุนหมด อุ้ยมันลุกมาแล้ว <laughs> เออแต่รีกระสุน โอเค ได้ปืนสำรองแล้ว ไปรูทตองโฮกันเราบัตรมา เดี๋ยวขอเกียร์บอทแป๊บ ทำไมออกสองนัดอย่างนั้นวะ เกมดีอีกแล้ว โอเคหน้ากากทองสวย อืมเรดาร์วะสแกนคนวะ สแกนสักหน่อย ข้างบนรูทแล้วอ่ะไม่ใช่กล่องส้มด้วย โอเค ไม่มีคนนั่นน่ะเรดาร์เราหาคนเจอนะครับเดี๋ยวลงไปดูดิ เอาซองแฝดไปเยี่ยมมันหน่อยดิ <laughs>
Ultra One, kill confirmed.
นัดเดียว
Too many of those will put a bounty contract on your head.
ขอรุดหน่อยเพื่อน ระเบิดมา <laughs> ขอของหน่อยนะ ไป ไป นี่เราแวะรูท ตองโฮ แป๊บเดียวว่ะ
Ultra One, a squad mate is down.
อ้าว
You are taking effective fire.
อ้าวเพื่อน ดาวคนนึงชิบหายละเจอคนแน่เลยว่ะเพื่อน
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ถ้าแบบ ตามออกเร็วขนาดนี้น่าเจอคนนะครับ
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
รอก่อน เพื่อนเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวเราไปช่วย แม่ขอรูทแป๊บเดียวเพื่อนทิ้งเลยทิ้งไปไหนก็ไม่รู้อย่างไกล เอ้ยเพิ่ง ยิงสิบอท
Ultra One, a squad mate is down. You are taking a one extraction is inbound.
เรียกฮอดูความสนใจไว้ อ้าวเพื่อนเราดาวดาวหมดแล้วอ่ะเพื่อนเราดาวสองแล้ว มาวะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน วันนี้เรามาเพื่อแจกอยู่แล้วเราไม่กลัวว่ะ ไป let's go น่ายังอยู่น่าจะยังอยู่น่าจะรุดกันอยู่ สติมว่ะไม่ต้องใช้หรอกมั้งกดผิด ต่อแตก
Hostile U A V in the area.
มันเปิดอยู่ว่ะกระสุนน้อยไปหน่อยเพื่อนๆกระบอกนี้สามสิบนัดเอง นี่นี่นี่เห็นหัวอยู่นะ หัวโผล่โผล่โผล่ ยิงไม่โดนว่ะเพื่อน <laughs>
Oh, he's over there.
ขอแบบ
No, he's not.
ขอแบบเปิดน็อกให้ได้ก่อนสักคนหนึ่งอ่ะค่อยดันอ่ะ
He's out of
โอ๊ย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 เจ๋งครับพี่ โอเคเดี๋ยวรีระเบิดมาก่อนนะครับเพื่อน
Still down there.
โอเค
Still down there.
Let's go get our teammate, eh? Yeah.
No!
เรียบร้อยดาว ตัวหนึ่ง
Come here, come here.
Okay. Oh, oh yeah. I, I, no, big,
เดี๋ยวขอรี ปืนก่อนเพื่อนเดี๋ยวค่อยดันเดี๋ยว
big counter, counter. Uh,
เดี๋ยวมีปืนสำรองสับมาใช้
I need armor though. I need armor. Oh, what the hell?
เรียบร้อย
Oh, watch out for that gun, boys.
Oh.
That's a
<laughs>
Okay.
fucked gun, that is.
ร้องดิเจอชาวชาวต่างชาตินะครับ
It's behind you, it's behind you.
เว้ยเอามันชุบตัวเองไปแล้วว่าคน หนึ่ง
Go, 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 run. Just run, just run.
Be advised, killing operators will mark you as a
โอเคไม่เป็นไร
Quite low though.
bounty target.
เอาไปชุบเพื่อนก่อนเลยไหมวะ ไปเลยดีกว่าตัวเดียวเองเรามีลูกซองโหดอยู่ ไง <laughs> ไป
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อยู่ไหน อยู่ไหนวะตัวท้าย นี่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 ได้ยินเสียงเท้าแล้ว เรียบร้อย
Oh, that gun. Fuck that gun. Fuck that.
Be advised, killing one more operator will mark you as a one more.
Oh. Shit.
<laughs> Sorry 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 sorry
Ultra One, be advised, an operator in
Sorry, boys.
จี จี boy จีจี
your area needs medical.
จี จี
Sorry.
<laughs>
You, you should open the mic, man. You, you shouldn't just like like you close your mic then we
Like, um,
It's uh Lockwood three hundred.
what's Lockwood? Oh, Lockwood.
Yeah yeah yeah
Uh,
Yeah,
good, man.
sorry sorry sorry
Lockwood is O P, he's quite O P.
Fuck. One shot though.
sorry man sorry man จี จีจี
Bang.
จี
Nah, it's good. Good, bro.
No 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 no.
Good game.
Like can open, can like lift us up.
Sorry sorry
Ultra One, an operator is requesting medical near your
ไปขึ้นไปชุบเพื่อนกัน
Yeah, boy.
location.
Oh, please. Please.
เอ้ย
Please.
ยังมีคนอ้อนวอน อยู่อะทีมนู้น
Ah, fuck you, why you take my gun? Just want to, I just want to upgrade the M P five, man. I just want to open the M P five.
ตัวอะไรวะ
Ah, G G.
บอทเหรอ อ่ะไปแล้ววะชุบมันไม่ทันวะ
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
โอเค โอ้โห ยู เอ วี เดี๋ยวนี้มันเก้าหมื่นเลยเหรอ ยู เอ วี <laughs> แพงเอาเรื่องอยู่เนี่ย เออแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแพงแพงก็ดีครับเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ต้องล่ากันเดือดอะไรขนาดนั้นเนาะมีแบบช็อปละอันก็น่าจะพอแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ แพงๆหน่อยก็ได้ คนมาเล่นแบบโซโล่อะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเจอแบบ ตีสี่ตีหกล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีนะ ปรับมาเป็นเก้าหมื่น โอเคแล้วก็เก็บ ยู เอ วี ไว้ สวย เพื่อนโดนปะ นี่นี่มีตัว หนึ่ง
Copy. U A V is on station. Recon online. Ultra One, completing contracts will earn you cash to use at buy stations.
อ้าวตายแล้ว เพื่อนเราจัดการแล้ว
Ultra One, enemy drone is moderate near your location.
เรียบร้อย สวย วันคลิปว่ะวันแม็กว่ะ
Advised, enemy operator secured a weapons case.
เฮ้ยมีคนห ยิบกล่อง ไปไหม เพื่อน
Locations are marked on your T A C map.
ไปไหม ก๊อปปี้เหรอเพื่อนก๊อปปี้อย่างไวเลยวะ <laughs> มาวะ
Oh, you number four, come on. You wanna load? You wanna start? Follow us.
เพื่อนพูดเลยปะ เดี๋ยวเราเอาลูกซองแฝดไป
Ultra One, Dino four.
เยี่ยมพวกมันกันวะ
We're approaching the L Z. Get it secure.
นี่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 เจอคนหนึ่ง เดี๋ยว ไปเอาลูกซองไปชิดดีกว่า
Ultra One, actual. Enemy U A V is in the airspace. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
เรียบร้อย
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
ทางนี้เข้าไม่ได้วะมีคัตเตอร์ไม้เพื่อน ต้องเข้าประตูนั้นวะ
Ultra One, you're entering a denied area.
อยู่ไหนวะ
Stay alert.
นี่นี่นี่ได้ยินเสียงเท้าอยู่นะอยู่ข้างบนเหรอ ไม่อยู่ข้างบนนะเพื่อนๆอยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ นี่นี่นี่หรือเปล่า
Ultra One, a squad mate is down.
โอ้ my god
You are taking effective fire.
โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆเคยเห็นภูไฟไหม
Bro.
เอาข้างนอกก็มีตัวหนึ่ง
Squad mate is down.
เดี๋ยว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 
Effective fire.
ใจเย็นเราขอตรงนี้ก่อน
Eh, it's kena, bro. Already kena this one. What the?
ไม่จริงไม่โดน เรียบร้อยไง ข้างล่างเคลียร์ ว่ะ
Ultra One, extraction is inbound at this time.
แสดงว่า เหลืออีกตัวหนึ่งข้างบนนะครับ
Ultra One, kill confirmed.
น่าจะมาทีมสี่คนนะทีมนี้
Too many of those will put a bounty contract on your head.
One more coming. One more left.
เดี๋ยวเราเอาไว้นี่ตั้งไว้ก่อน
Bro. Watch your behind.
เพื่อนเราไอ้ เพื่อนตีนู้น
Watch your behind.
มันจะได้ไม่มาชุบกัน
Watch your back.
Better be some treats in there. I'm starved.
โอเค ยิงอะไรวะยิงศพเหรอ
Wait.
<laughs>
Wait. Okay.
We're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
โอเค
Ultra One, you've got a down squad member requesting recon.
เดี๋ยวคิดลองไปดูตรงเสา ยู เอ วี ก่อนนะครับน่าตัวสุดท้ายมันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะมันน่าจะเปิดเสาอะ คิดลองไปดูตรงเสาดิ เสาดับไปแล้ววะ มองไม่ยักก็เห็นเพื่อนๆหาไม่เจอ
Friendly airstrike in the A O. Ultra One, this is actual.
อุ้ย
Is active.
นี่แน่
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
<laughs> หาเจอ สักทีตัวสุดท้าย ว่ะ <laughs> นัดเดียวแตกตัวทีนะเพื่อน
Ultra One, your squad is scattered.
นะ
Sticking together will help you survive.
Any catnip in there for me?
ไป เอ็กฟิลกลับบ้านกันไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆตอนนี้
Armor here! Armor box over here!
โอเค เรา นี่เราไปรูทตองโฮกันเพื่อนๆไป
Better be some treats in there. I'm starving.
เคลียร์บอทแป๊บ โอเค กล่องส้มโอ้มี ยู เอ วี ด้วยสวย เฮ้ย ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Dog lovers shooting at us!
โอเค โอเคเพื่อนมาน่าอยู่ไกลอยู่นะครับ เฮ้ยตัวนี้มียูด้วยขอเลย โอเคไป
Give me that yummy ammo goodness!
ไม่มีเนาะ นี่ปะใช่ปะ เรียบร้อยดาว เปิดอยู่เลย ชัดเจนว่ะไปลุย
Is on station. Recon online.
อ้าวซ้ำไม่ตาย
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
เออสวย อีกตัว หนึ่ง
To your discretion.
ที่เราฆ่าดาวตอนแรกอ๋อนี่นี่มันอยู่นี่
Ultra One, enemy threat is moderate in the area.
มันไม่มี self revive นะครับตัวนี้ โอ้ยใจเย็นครับพี่ขอ reload กัน
R T B at this time.
<laughs> bot ก็ยิงอยู่นั่นแหละ
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
เนี่ยเหมือนข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นในแผนที่แวบๆนะครับ มันน่าจะ ขึ้นไปแล้วป่ะตัวนั้นป่ะ ไม่ชัวร์นะเพื่อนๆแต่มันไม่โดนบอทยิงอ่ะไม่เห็นตัวเลยครับ เพื่อนเราก็ไม่ลงมาด้วยนะ <laughs> ให้กำลังใจยืนให้กำลังใจอยู่ห่างๆตัวนี้ยังไม่มีใครชุบนะเว้ย
One squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
อ้าวเพื่อน ดาว
You are taking effective fire.
แป๊บ แป๊บแป๊บ โอ้ยสไน สไนยิงมา อ่า ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเพื่อนๆมันปล่อยบอมโดนมาวะ
Enemies deployed a bomb drone.
โอเคเอามีดมา จะได้แบบซ้ำออกไวๆนะเพื่อนๆยังอยู่ไหมวะ ขอชุบไปคนนี้แล้วกัน เราต้องการสมาชิกว่ะ
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
สู้คนเดียวสู้อาจจะสู้ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ โอ้ย ว้าแตกไง โอเคได้อยู่ มันยังไม่ดันนะทีมนู้น แต่แผ่นเราจะหมดแล้วว่ะเพื่อน ต้องอาจจะต้องไปซื้อแผ่นนั้นเนี่ยก่อนไปดันพวกนั้นน่ะ
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
โอเค
Bro อ่า ขอเงินหนะครับมันนี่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 
คนไทยนี่หว่าขอเงินหน่อยครับ <laughs> เงินไป เออ เราเคลียร์ของในตัวออกไปบ้างก็ได้ เราก็ซื้อซื้อเกาะเพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้นะ เออประมาณนี้นะครับ มา มาหาแล้วอะ เฮ้ยนั่นไงอยู่หน้าต่าง อุ้ย อยู่นี่เพื่อนช่วยยิงหน่อย <laughs> ว้าไม่นะ มันใช้ลูกซองลูกซองวันช็อตเหมือนกัน ไง
Only a matter. Only a matter of time till we A I take over.
เอาหน่อยเพื่อน
Oh, sorry. Are you back?
อ้าว อ้าวมึงไม่ยิงกันวะ อ้าวเรียบร้อยโดนย้ายทีมไปแล้ว
ครับ
<laughs> พูดอะไรวะเมื่อกี้
ขอบคุณที่ขอบขอบคุณที่ชุบแล้วก็ให้ตังค์ครับผม
อ้าว อ้าว อ้าวนี่คือโดนหักหลังเหรอ่ะเนี่ย อันนี้คือเอาเพื่อนเอาเพื่อนมันไปส่งทีมเดิมมันใช่ไหมเนี่ย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปืน Lockwood สามร้อยเนาะก็แต่ง one shot kill นะครับเล่นสนุกสนุกเนาะเอาไปเล่น ดี เอ็ม ซี เดสนุกมากนะครับผมก็มันยังมีความเป็นแบบ commu นิดนึงนะเพื่อนๆมันไม่ได้ยิงแบบยิงกันล่ากันเดือดๆเหมือนใน Warzone นะครับก็ยังมีความแบบมีคุยกันนิดหน่อยนะเพื่อนๆส่วน ส่วนเกมท้ายเนี่ยคิดโดนหักหลังนะครับโดยคนไทยเนาะก็ สนุกสนุกนะครับเพื่อนๆก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเป็นเสน่ห์ของ DMZ เอาว่างี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูสนุกนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ DMZ มันอัปเดตมาเหลือแค่ทีมสี่คนนะคิดรู้สึกว่าเล่นสนุกขึ้นนะมันไม่ค่อยแบบวุ่นวายเนาะหกคนมันเยอะไปนะส่วนตัวคิดว่านะครับคิดว่าสี่คนเนี่ยสนุกแล้วนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับคลิปสำหรับวันนี้เนาะก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะครับสำหรับปืน Lockwood สามร้อยเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย